นะโม ตัสสะ ภะคะวันโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ทุลาวาสาคาราทุกขาติ สาธโว ดูราโสตนจนาสัปปุริสาตังหลาย มวลหมู่ญิงจาย ฮ้างสาวบ่าวน้อย ป้อหอแม่เฮือน ป้อบ้านหันน้อย มีใจ๋ใฝ่ฮอยตางธรรม มากั๋นพร้อมพร่ำ บ่ได้ใผจ๋ำ มีศรัทธานำเลื่อมใสแต่ต้น ศีลธรรมกำสอน มีคุณเหลือล้นนับถือแต่ต้นกั๋นมา เจ้นเหมาะเจ้นหม่อนปิตุมาตา ขาบไหว้วันตาใส่หัวใส่เกล้า องค์พระปิ่นเกล้าสัพพัญญู ตนเป๋นครูแก่โลก ดับทุกข์โศกสงสาร จี้บอกตังสวรรค์จั๊นฟ้า หื้อสัตว์โลกลาญิงจาย ตังอบายหลีกเว้น ศีลห้าเส้นฮักษา จักนำไปสู่ความเจริญวัฒนาปายหน้า ขาดศีลขาดธรรม จีวิตต่ำจ๊าอับจน บ่เป๋นมงคลกับใผสักผู้ ดังได้ฮู้หันมา คนสมัยนี้บ่ท่องถามหา ศีลกาธรรมกาบ่ฮู้สักข้อ บ่ถ้านักหนา เปียงสามสี่ข้อเขาก็บ่เข้าใจ๋ หรือบ่มีใผไหนจะบอก หื้อป้อออกแม่ออกศรัทธา บางพ่องมีโปเตโปดนาตา สอง สาม สี่ ห้า ละลูกเป๋นกำพร้าเคียงเค พ่องผัวเน จรจากพ่องเมียพรากหนีไก๋ เพราะขัดใจ๋เคียงเกียด ด่าแจ้งเดือดงนงาน หอเฮือนปานจักแตก เลิกลางแยกกั๋นไป เหมือนอยู่ก๋างเปลวไฟฮ้อนไหม้ เพราะต่างคนต่างไร้ศีลธรรม บ่มีถ้อยกำจ๋าม่วน เจ็บปั่นป่วนในใจ๋ อยู่ตี้ไหนก็ฮ้อนตุ๊กข์สะต้านเร่ร่น เพราะต่างคนมืดบอดบ่ฮู้ฮอดกองธรรม มาประจ๋ำจิตใจ๋ มัวหลงใหลไปนอก ตุ๊เจ้าเตศน์บอกมันก็บ่สนใจ๋ อยู่เฮือนทรงไทยหลังใหญ่แป๋งตึกใหม่ ราคาหลายล้านหลายแสน เงินบ่ขาดแคลนเหลือใจ๊ ก็หาความสุขบ่ได้ เพราะผัวเมียไร้ศีลธรรม ผัวเปรตเมียยักษ์ร้ายกาจหนานำ เข้าของเงินคำ ฉิบหายใจ๋เสี้ยงฮ้ายเหลือคนตุ๊กข์ บ่ใจ้ป้อเลี้ยงอยู่ตูบน้อยมุงคา เขามีธรรมะจะอู้ฟู่จา สามีภรรยาฮักกั๋นกุ้มเฒ่า มีลูกมีเต้าก็เป๋นคนดี บ่เสียศักดิ์ศรีป้อแม่ บุญเผื่อแผ่อุดหนุน บ่เนรคุณป้อแม่ ใจ๋เผื่อแผ่อารี ก็เพราะบุพการี ป้อแม่เจ้าสั่งสอนลูกเต้า หื้ออยู่ถ้อยฟังกำ ป้อแม่ทำเป๋นแบบอย่าง อยู่ฮ่วมสร้างหอเฮือน กำโบราณเตียนว่าไว้ หน่วยลูกไม้บ่หล่นไก๋ต้นนั้นแต๊แลนา สา ตุจนา ศรัทธามวลหมู่อันค้างอยู่เกหา ต้องมีคารวะธรรมะสี่ข้อ เหมือนรถสี่ล้อวิ่งได้สบาย เถิงตี้จุดหมายบ่ขัดบ่ข้อง ป้อหอแม่เฮือน เอาอาปี้น้องอันอยู่ฮ่วมห้องเดียวกั๋น เหมือนเขี้ยวกับฟันหนีกั๋นบ่ได้ ข้าวก่อนก้าวไว้นมนาน ถ้วยและจ๊อนเครื่องครัวสงสาร บ่มีวิญญาณยังฮู้ถูกต้อง ฟาดฟอกกั๋นเสียงดังคิงคองแห่งแตกในลั่นจัด มนุษย์คนเฮามีสารพัด จักยิ่งกว่าอั้นสันใด เพราะเหตุนี้ละพระจี้ขันไข ปฏิบัติในธรรมะอย่างย่อ ข้อนึ่ง สัจจะความจริง บ่คดในข้อ บ่งอในเอ็น เห็นก็ว่าเห็น ฮู้ก็ว่าฮู้ บ่อวดอู้มุสา มีวาจ๋าสัตย์ซื่ออันเป๋นซื่อวางใจ๋ ก๋านงานใดบ่แล้วอย่าละแอ่วสวะวาง อย่าจ๋าค้างเกียจคร้าน หมู่เปื้อนบ้านดูแควน ผัวเมียกู้ยากมากกว่าเงินแสน ควรฮักควรแปงอู้กั๋นถูกต้อง ผัวเป๋นหิง หื้อเมียเป๋นของ เข้าของเงินทองตุ้นเต้า อยู่กุ้มเฒ่าจะลา ข้อสองนั้นนาธรรมะ หัดฝึกเยียะเวียกเยียะก๋าน ฮู้จักสานแป๋งไป ฮู้ฝักใฝ่ก๋านงาน ดัดสันดานตั๋วเก่า นิสัยบ่เข้ากับใผ จอบเอาใจ๋ตั๋วเป๋นใหญ่ ละขว้างไว้บ่ดีเอา มนุษย์คนเฮา พ่องจุผู้อู้กั๋นลงส่งกั๋นปอ อยู่ตูบมอซอก็เป๋นสุขได้ พญาพรหมว่าไว้เป๋นค่าวสุนทร แฝงไว้คติธรรมะกำสอน กำค่าวบางต๋อนจดจ๋ำใส่ใส่ เต๋มว่าตี้กิ๋นตี้นอนกีบกับก็ยังอยู่ได้ยืนไป กับกีบจอมหัวอกหัวใจ๋ จักอดอยู่ไปหัวใจ๋เบนบาง เกิดก๋านสร้างบ่หันเป่งกว้าง นึ่งเมินไปนึ่งจอม นั้นแต๊แลนา ข้อสาม ขันติอดทนแน่นหนา ต่อเจตนาเจ็บเป๋นป่วยไข้มันเกิดเป๋นได้ ของธรรมดามันบ่ฮ้อนฮ้ายร้ายแรงนำนา ทนเวทนาก็หายไปได้ พ่องร้องร่ำไห้โอยคาง เยียะก๋านบ่แล้วเกิ่งค่อนก๋างก๋างทะเลอำพราง หนาวเย็นเมื่อยไข้ดาขันเข้าไว้เยียะบ่ใก้ก๋าย กว่าเจ็บปวดหายเลยบ่กิ๋นข้าว เจ็บปวดแต่เล่าก็ควรกิ๋นยา ประมาทลาสานักหนาไปได้ บ่ควรจะใจ๊มารยา คนจักนินตาจะขวัญเล่านา อดทนต่อกำ มืดดำต่ำจา มนุษย์โลกหล้าตึงมี กำเยอะกำเย้ยนินตาเสียดสี กำตี้บ่ดี ตี้มาด่ายอบ่เป๋นมงคล เอามาแปดปอ เป๋นตางก่อเวรกรรม อย่าหลงลำเกี่ยวข้อง หื้อปี้น้องผิดกั๋น ตัดสัมพันธ์เครือญาติ ผัวเมียปัดพรากก็เพราะขาดความอดท น เจื้อกำคนสนส่อ บ่กึ๊ดผ่อตางไก๋ จักตุ๊กข์ใจ๋เมื่อลา พ่องละลูกเป๋นกำพร้าเววน มนุษย์ปุถุชน พ่องจุหื้อได้ พ่องไก๋หื้อเสีย พ่องกั๋วล้ำเหลือ เจริญก้าวหน้า ป้ออุ๊ยแม่ป้าบุพการี มีลูกปุตเตปุตตาเต๋มบ้าน เปิ้นจ๋าปากตานปิญา กำหวานกำเพาะไพเราะโสตา บ่มีมึงหาอยู่กั๋นกุ้มเฒ่า จ๋นสวกไม้เต๊าตวยกั๋น ลูกเต้าปงปันสุขสันต์ตั๋วหน้า บ่ตกต่ำจ๊าสักคน บ่สุขสนย่ำแย่ ก็เพราะป้อแม่มีธรรม เมียเป๋นคำ ผัวเป๋นแก้ว ว่าแถมกำบ่แล้ว คือว่าผัวแก้วเมียแสง ผัวฮักเมียแปง บ่อึบอยากกั๋น อดทนแถมนั้น ตากตำทำงาน บ่ละทิ้งก๋านเมื่อยังบ่แล้ว บ่ลบแอ่วหนีงาน เป๋นตี้รำคาญจุมหมู่เดียวกั๋น ดีแต่อวดอู้อวดฮู้แก้ตั๋ว อ้างเจ็บหัวปวดต๊อง มันบ่ถูกต้องต๋ามธรรม อ้างหนาวอ้างฮ้อนนิสัยประจ๋ำ ก๋านงานก็บ่ทำ เลี้ยงตั๋วก็บ่กุ้ม จาคะสละจ้วยกั๋นเตรียมตุ้ม หมู่จุมกลุ่มเดียวกั๋น บิดแบ่งปันเพื่อแผ่ขกุลป้อแม่เดียวกั๋น มิตรปงปันเปื้อนบ้านป้อหอแม่เฮือน เหมือนฝาสี่ด้านของเฮือน หมายเถิงธรรมะสี่ข้อตักเตือน ฆราวาสของเฮือนละเลือนบ่ได้ สัจจะขันติ จ๋ำเป๋นมีไว้ ธรรมะจาคะละบ่ได้ญิงจา ย สุขบานเตี้ยงเต๊า ลูกเต้าหลวงหลายอยู่สุขสบาย ต่อเต้ากุ้มเฒ่าเพราะฟังกำสอน พระพุทธเจ้าได้บอกเล่าเตสนา ดังกล่าวมานี้แลนา นิฏฐิตัง ขียา สังวรรณนาวิเศษ ธรรมเตสน์กำสอน เรื่องผัวเปรตเมียยักษ์ ผัวแก้วเมียแสง ฆราวาสธรรม ก็บังคมสมเร็จเสด็จ